คาบูหมกยี่สิบสี่ ไล่นมหนูอะไรดี มาดูกัน ก็มีหลายคนนะครับที่ใช้คาบูยี่สิบสี่มิลแล้ว ถามว่ามัน คือนมหนูของรถรุ่นอะไร เพื่อจะเอามาไล่ วันนี้ก็พอดีพอดี <laughs> ก็ รถมาล้างคาบูก็มาดูว่ามันเป็นของรถรุ่นไหน มันก็มีอยู่สองรุ่นนะครับที่ใส่ นมหนูใส่กับคาบูหมกยี่สิบสี่นี้ได้ เราถอดให้ดูก่อน ว่า หมกยี่สิบสี่เนี่ย นมหนูมันเป็นแบบไหน นมหนูจะเป็นแบบนี้ เดี๋ยวคันมาให้ดู ฉะนั้นหลายคนที่จะเอาไปไล่ก็คือ เอานมหนูเบอร์เล็กมาเลยแล้วมาเจาะ เจาะไล่เอานะ จะเป็นแบบนี้ แล้ว รุ่นแรกที่เหมือนกันก็คือ เนี่ยเห็นไหมดูข้างนะครับเป็นดีมแต่เขาเรียกบ้านผมจะเรียกดีม Excel นะครับ มันจะเป็นดีมคาบูตัว สุดท้าย แล้วก็อีกรุ่นหนึ่งจะเป็นเวฟ หนึ่งร้อยสิบ ไอ คาบูอ่าที่เป็นนมหนูใส่กับคาบูตัวนี้ได้ เราให้ดูคาบูดีม Excel ก่อน ก็พอดีวันนี้เขา เอารถมาล้างคาบูอ่า เห็นไหม เนี่ย ไปหานมหนูตัวเนี้ย หรือไม่ก็เนี่ยไปบอกเขาว่าซื้อชุดซ่อมคาบูเวฟร้อยสิบ คาบูหรือเวฟหรือดีม Excel จะเหมือนกันนมหนูเอามาไล่ได้ อ่า ดูมันก็ใส่กันพอดี ทีนี้เรามาดูเบอร์นมหนูกันนะว่าเจ้าดีม Excel ตัวเนี้ย อ่า เนี่ยมันวัดได้ที่เบอร์ เจ็ดสิบ เบอร์เจ็ดสิบส่วนคาบูหมก ที่ให้นมหนูมาคาบูหมกยี่สิบสี่มิลตัวนี้ ลูกเร่งยี่สิบสี่มิลนะครับ ก็จะเป็นเบอร์แปดสิบอ่า ฉะนั้นไปลองไล่กันดู ถ้า ไม่มีนมหนูจะไล่ก็บอกว่า ของดีม Excel ชุดซ่อมดีม Excel หรือไม่ก็ชุดซ่อม เวฟร้อยสิบคาบู ส่วน ที่วัดนมหนูเดี๋ยวจะแปะลิงก์ไว้ให้ที่คอมเมนต์แล้วกันโอเค bye bye <laughs>